สวัสดีครับ พี่น้องครับ อันนี้ก็พ้อกันกับการคาดหมายอากาศเนาะจัก7มื้อนี่นะแอดมิน สิมาเบิ่งประมาณสัก 3-4 มื้อมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะเพราะว่าช่วงนี้ เป็นช่วงหน้าฝนเด้พี่น้องครับนะครับ อันนี้มาจาก windy.com ก่อนสิเฮามาเบิ่งคาดหมายอากาศตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเฮามาเบิ่งในเรื่องส่วนของ กรมอุตุเพิ่นก่อนพี่น้องว่าเพิ่นเว้าไว้ว่าจั่งใดในช่วงนี้ครับพี่น้อง อ้าวขึ้นมาหน้าแรกบอกว่าแผ่นดินไหว อยู่ประเทศเวียดนามประมาณ ขนาด4ริกเตอร์ว่าซั่นโอ้ เวียดนามอยู่นี่พี่น้องครับไทยอยู่นี่เนาะก็บ่ไกลกันปานใดเด้แต่ว่ากะ4ริกเตอร์ก็ถือว่าน้อยพี่น้องต้อง6ต้อง7 5 6 7พุ่นน่ะจังสิสะเทือนเฮาเนาะ โอเคพี่น้องเรื่องแผ่นดินไหว ยังบ่เป็นเรื่องเร่งยังบ่เป็นประกาศด่วนเนาะ เป็นแจ้งให้ทราบนะครับแต่ว่าคาดหมายอากาศ7มื้อล่วงหน้า <coughs> เฮาเบิ่งกันก่อนครับ คาดหมายอากาศ7มื้อนะครับตั้งแต่วันที่ไอช่วงระหว่างวันที่28ถึง3มิถุนายนพี่น้องครับ แอดมินก็สิเบิ่งอยู่ประมาณสัก28 29 30จัก3มื้อพอพี่น้องครับเพราะว่าคันมากกว่านั้นเดี๋ยวสิบ่ มันสิบ่แม่นปานใดเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่ แอป เขาเอิ้นแอปอิหยังล่ะ แอปของ Windy ที่มันเป็นลักษณะของ พรีเมียมครับพี่น้องถ้าเป็นพรีเมียมก็อาจสิตรงจักหน่อยครับทุกรายชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเฮาบ่ใส่พรีเมียมมันก็สิคลาดเคลื่อนเยอะอยู่เพราะนั้นเบิ่งแค่3มื้อพอดีพี่น้องครับ คือคาดหมายอากาศ7มื้อล่วงหน้าเนี่ยก็สิมีช่วง28ถึง30พฤษภาคมครับ ประเทศไทยที่มีฝนตกหนักบางแห่งใช้คำว่าบางแห่งเด้อพี่น้องครับแสดงว่า บ่ทุกพื้นที่เด้อนี่แสดงว่าบางหม่องนะครับ โดยที่ฝนตกหนัก มากบางแห่งในภาคเหนือเนื่องจาก ร่องมรสุมมีกำลังอ่อนลงและเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนพี่น้องครับตอนบนเด้อแล้วก็ประเทศลาวสำหรับภาคใต้ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ แล้วก็ทะเลอันดามันมีกำลังปานกลาง โดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ2เมตร แล้วก็ทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูง 1-2 เมตรส่วนอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ1เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ2เมตร ส่วนในช่วง31พฤษภาคมถึง3มิถุนายน ประเทศไทยจะมีฝนลดลงโอเคแสดงว่าสิ้นเดือนนี้ฝนที่น้อยลงพี่น้องแต่พี่น้องครับเพราะว่า แต่ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งบางแห่งอีกแล้วพี่น้องแสดงว่า บ่ทั่วถึงครับเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทยเริ่มมีกำลังอ่อนลง ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน สำหรับทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตรแล้วก็ทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูง1เมตร ส่วนอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรแสดงว่าลมอ่อนอยู่พี่น้องครับเพราะว่าปกติมันที่2เมตรเด้จังสิแห้งเนาะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ2เมตรเนี่ยพี่น้องครับ คลื่นสูงก็แสดงว่า มีฝนฟ้าคะนองว่าซั่นเพิ่นว่าครับ อันนึงนะพี่น้องในช่วง วันที่ 28 ถึง 30 พฤษภาคม 2568 นี้ หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณอ่าวเบงกอลตอนบน มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นคาดว่าจะเคลื่อนเข้าชายฝั่งประเทศบังคลาเทศและก็อินเดีย โดยมีผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยพี่น้องครับ อินเดียอยู่ไสวะติอินเดียทางนี้เด้อพี่น้องนี่ เห็นบ่นี่ ประเทศอินเดียนี่อยู่ทางนี้พี่น้องครับแสดงว่าอ่าวเบงกอลก็อยู่นี่นี่ครับเบิ่งจากนี้ก็ได้นี่อันนี้คือ มีมรสุมแล้วเนาะถ้าเบิ่งตามนี้ หรือเบิ่งจากเฮอริเคนเนาะสภาพอากาศของเฮอริเคนมีบ่พี่น้อง รูปแบบของเฮอริเคนอ่ะเบิ่งนิดนึงนี่ก็คือประมาณนี้แหละพี่น้องอันนี้ลักษณะของมรสุมเนาะ โอเคมาต่อกันในเรื่องของ คาดหมายอากาศ7มื้อในของ กรมอุตุที่เพิ่นบอกไว้อันนั้นให้เบิ่งเปรียบเทียบพี่น้องว่ามันมีมรสุมจริงในช่วงนี้เยอะอยู่ในทะเลนะของ ทางมหาสมุทร แปซิฟิกทางอินเดียนะครับ ข้อควรระวังพี่น้องในช่วง 28 ถึง 29 พฤษภาคมนี้ให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากแล้วก็ฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะเฮ็ดให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและก็พื้นที่ลุ่ม อีกทั้งควรหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองและเส้นทางที่มีปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำซึ่งอาจเกิดน้ำท่วมขังในระยะสั้นสำหรับเกษตรกรควรเสริมความแข็งแรงให้ไม้ผลและก็เตรียมป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับผลผลิต ทางการเกษตรและก็สัตว์เลี้ยงครับสำหรับชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วงสำหรับเรือเล็ก บริเวณทะเลอันดามัน ตอนบนควรงดออกจากฝั่งในวันที่ 28 ถึง 29 พฤษภาคมนี้นะครับ โอเคพี่น้องครับที่เพิ่นบอกไว้ก็สิหมายถึงตัวนี้แหละพี่น้องครับนี่ ทะเลอันดามันเนาะ เป็นหยังจังว่าซั่นพี่น้องเพราะว่าหยังตอนบนกับที่ตอนนี้แหละพี่น้องครับนี่ ก็คือ มันก่อตัวอยู่ที่แถวๆบังคลาเทศเนาะประเทศบังคลาเทศแล้วก็อินเดียนะครับติดกับหยังครับพี่น้องติดกับเมียนมาเนาะโซนนี้แล้วก็จังมาเป็น ประเทศไทยประมาณช่วงนี้พี่น้องครับ มาเบิ่งฝนฟ้ากันบัดนี้ ฝนและฟ้าผ่าพี่น้องครับนี่เฮามาเบิ่งนิดนึงนี่ครับตามพายุเพิ่นนั่นล่ะนะครับ ก็ที่เป็นเรื่องของฝนและฟ้าผ่าอันนี้เอาออกพี่น้องปักหมุดผิดหม่องนะครับ แอดมินก็สิเบิ่งอยู่ในโซนของแอดมินนิดนึงว่ามีโอกาสเกิดฝนบ่นะครับ ในช่วง ตรงไหนครับพี่น้องโซนขอนแก่นแอดมินเบิ่งในโซนของที่แอดมินอยู่ก่อนนะครับ ก็สิเป็นขอนแก่นอยู่ไสล่ะพี่น้องครับ อ๋อนี่เด้อุดรขอนแก่นก็สิอยู่ประมาณนี้ นะพี่น้องแอดมินขออนุญาตปักหมุดก่อนนิดนึงนะครับ ขอนแก่นอยู่นี่พี่น้องครับเลยมานี่ก็สิเป็น ทางชุมแพเนาะเพราะนั้นแอดมินก็สิปักอยู่ระหว่างช่วงนี้ครับ ช่วงดอนม่งโอเคเนาะแอดมินขออนุญาตปักหมุดช่วงดอนม่งแล้วกัน พื้นที่การเกษตรนะครับ <coughs> ไปต่อกันเลยพี่น้องครับนะครับ บ่รอแล้วนะ บ่าย 2บ่าย 3ของวันที่28บ่มีหยังเอาบ่มีหยังว่าซั่นพี่น้องครับในช่วงประมาณ วันพุธที่28ช่วงแลงพี่น้องครับนี่ช่วง 18 นาฬิกามีโอกาสครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่บ่มีหยังหลายเนาะ มันก็บ่หลายแอดมินขออนุญาตผ่านไปเด้อพี่น้องครับ ผ่านไปจนกว่าสิเห็นเมฆฝนนะครับพี่น้องช่วง 3 ทุ่มมาแล้วพี่น้อง 3 ทุ่มเข้าเขต ส่วนอีสานตอนล่างเนาะว่าที่เป็น อุบลสุรินทร์หนักอยู่ที่โคราชเด้อพี่น้องในช่วงนี้นะครับ พยัคฆภูมิพิสัยนะครับบุรีรัมย์นะครับ โซนนี้พี่น้องครับโซนอีสานตอนล่างและอีสานตอนบนก็จะเป็นแถวแถวอุดรหนองคายนะครับ ส่วนภาคเหนือก็บางๆพี่น้องภาคใต้บ่มีหยังภาคกลางก็ บ่ค่อยมีหยังเนาะในช่วง 21 นาฬิกาของคืนวันพุธที่28นะครับจนฮอดเที่ยงคืน ของ วันพฤหัสที่29นะครับ ฝนยัง เกาะกลุ่มกันอยู่แถวๆอีสานตอนล่างค่อนไปทางสปป.ลาวแล้วก็ติดริมโขงเนาะส่วนของจากสุรินทร์พัดไปที่ อุบลนะครับบุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบลนะครับ ขึ้นไปทางขอนแก่นนิดนึงนะครับ <coughs> แต่มันเอียงมาทางกาฬสินธุ์เลยพี่น้องทางกาฬสินธุ์ทาง เหนือขึ้นไปเนาะนะครับทางโพชัยมุกดาหารออกมาทางนี้ ติดเลาะริมแม่น้ำโขงนี่ก็สิมีหนองคายสกลนครท่าแขกออกมาทางนี้เนาะแล้วก็อุบลราชธานีเป็นสีแดงก็คือ มีโอกาสฝนตกหนักในช่วงเที่ยงคืนของคืนวันที่29นะครับจน ฮอดเช้านะครับตี 2จังวนมาที่หม่องแอดมินอยู่แสดงว่าคืนนี้ครับคืนนี้28ไปหา29นี่ ฝนตกกลางคืนแน่นอนในช่วงตี 2 3 4 5พี่น้องครับ6โอเคจังเปิดออกในช่วงตี 5 6 โมงเช้าเนาะทั่วพื้นที่เปิดออกเปิดออกนะพี่น้องเมื่อกี้มันวนมาทางอุบลแล้วขึ้นมาขอนแก่นอุดรหนองคายเนาะออกมาทางนี้แล้วก็วนออกในช่วง สองเช้าครับ6 นาฬิกา7 นาฬิกา8 นาฬิกาครับท้องฟ้าเปิดทั่วพื้นที่แอดมินก็สิเบิ่งไปเร็วๆเด้อพี่น้องครับ จนฮอดวันพฤหัสที่29ช่วงเที่ยงจังครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกเทื่อนึงในโซนของภาคเหนือตอนบน นะครับเชียงใหม่เนาะแล้วก็ภาคตะวันออกนะครับโซนของชลบุรีระยองจันทบุรีระยองจันทบุรีโทษทีพี่น้องครับระยองจันทบุรีและกรุงเทพมหานครนะครับในช่วง 12 นาฬิกาของวันพฤหัสที่29พี่น้องครับ ภาคใต้บ่ค่อยมีหยังพี่น้องช่วงนี้นะครับ ก็เป็นท้องฟ้าเปิดอะ บ่คือส่วนของภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคอีสาน ซึ่งสิมี เขาเรียกว่าเมฆปกคลุมเนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนในช่วงนี้พี่น้องครับ <coughs> แถวอุบลราชธานีนี่เป็นสีแดง ก็ถือว่าชัดเจนว่ามีโอกาสเกิดฝนมากกว่าหมู่นะครับ โซนขอนแก่นที่แอดมินอยู่นะครับ ปักหมุดไว้อย่างดีก็มีครับพี่น้อง ครึ้มคือกัน แต่ว่าอาจสิบ่หลายปานใดนะครับ ในช่วง 17 18 นาฬิกา อ้าว เปิดแล้ว บ่ได้นำเพิ่นพี่น้องในช่วงนี้นะครับ 18 นาฬิกาของวันพฤหัส 29 ครับ เพียเอียงมาทางอุบลราชธานี แล้วก็เลาะริมแม่น้ำโขง บ่ว่าสิเป็นมุกดาหารเนาะ ทางบ้านธาตุขึ้นไปทางอุดรทางนั้นพี่น้องครับ แล้วก็ส่วนภาคกลางก็สิมีภาคใต้เปยออก ภาคเหนือก็สิอยู่อีภาคเหนือตอนบนเชียงรายประมาณนี้ ภาค แล้วก็พิษณุโลกนะครับ โคราช กรุงเทพมหานครก็ที่เป็นโซนของสระแก้วกับพระนครศรีอยุธยาเด้อพี่น้องครับ ในช่วงเวลาใดครับ วันพฤหัสที่ 29 18 นาฬิกาครับ 19 นาฬิกา 20 นาฬิกายังบ่ไปเด้พี่น้อง แสดงว่าวนเวียนอยู่แถวๆภาคอีสานตอนล่าง แล้วก็วนอีสานตอนบน ใช้คำว่าทั่วพื้นที่ในภาคอีสาน ในช่วงคืน ในช่วงวันที่ 29 ตอนแลงครับ ตั้งแต่ 18 นาฬิกาฮอด 20 นาฬิกาจนถึงเที่ยงคืนบ่ไปไสครับ วนอยู่ภาคอีสานตอนล่างแล้ววนขึ้นบนมาตรงนี้พี่น้องเห็นบ่ วนจากล่างขึ้นบนอ้อมแอ้มอยู่แถวนี้ แล้วก็พิษณุโลกนำ ภาคเหนือจางออก ภาคกลางเปยออก แล้วก็ภาคใต้เปยออกพี่น้องครับ เข้าสู่คืนวันศุกร์ที่ 30 เวลา 3 นาฬิกา เริ่มเปยออกทั่วพื้นที่นะครับ บ่ว่าสิเป็นภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคใต้ จนฮอดเที่ยงของวันศุกร์ที่ 30 เริ่มมาอีกเทื่อหนึ่ง อยู่ในโซนของภาคกลางพี่น้องครับ แล้วก็เข้ามาภาคพิษณุโลกนะครับ โคราชนะครับ ภาคใต้ก็สิมีนครราชสีธรรมราชเนาะ แล้วก็ภาคเหนือก็เชียงใหม่ไปเชียงรายนะครับ ขอนแก่นก็อยู่ในโซนของหนองเรือ ภูเวียงเนาะ ค่อนไปทางจังหวัดเลยนิดนึงพี่น้องครับ ถัดมาอีกนิดนึง 17 นาฬิกาครับ 17 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกานี่ค่อนไปทางหนองคาย อุดรธานีพี่น้องครับ ติดกับ สปป.ลาว พื้นที่สีแดงนะครับ ตรงนี้ก็สิเป็นแถวๆท่าแขก อุบลราชธานีเนาะ เอ้ย บ่แม่นอุบลครับ อันนี้เป็นหนองคายนะครับ ติดกับสกลนครนะครับ ประมาณนี้เนาะ โซนนี้นะก็อุบลราชธานี ก็ถือว่าฝนดีในช่วงอีสานตอนล่างนะครับ ส่วนอีสานตอนบนก็พอได้อยู่พี่น้อง แต่ขอนแก่นบางๆนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ในช่วงวัน 22 23 นาฬิกา จนฮอดเสาร์ที่ 31 ตี 1 ตี 2 เปยออกอีกนิดนึงครับ ในช่วงเช้าของแต่ละมื้อเนาะ กะที่ท้องฟ้าเปิดพี่น้องครับ พอเข้าสู่ช่วงเวลา 12 นาฬิกา สังเกตว่าพี่น้อง มาอีกแล้วครับ ครับ 12 13 นาฬิกา เริ่มครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกทีหนึ่งครับ โอเค สำหรับคืนวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ที่ 30 แล้วก็ 31 1 เนี่ย เดี๋ยวแอดมินมาเบิ่งใหม่อีกทีหนึ่งเนาะ พ้อกันใหม่สำหรับคลิปหน้าครับ มาเบิ่งฝนฟ้าในช่วงวันหยุดครับ ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ รอบต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ